โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน วอซี Server ไอ ไอ นะครับ ทุกคนหายหน้าหายตากันเลยช่วงนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้มันก็แบบกระแสเซิร์ฟแท้เนาะทุกคน ก็แอดมินเขาให้ปิดแล้วก็ทำตามผมก็ทำตามกฎนะ อืม ก็ไม่ลงคลิปเซิร์ฟเถื่อนนะครับ ทุกคนก็ยังไงเนี่ยช่วงเซิร์ฟแท้เขาให้เปิดเนี่ยเราเราก็ค่อยทยอยลงคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเก่านะครับ ที่อัดไว้นานแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ ไอ ไอ นะครับ ใครที่อยากเล่นก็สามารถจอยกลุ่มกันมาได้นะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิปเก่านะครับ ทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูคลิปกัน มาครับทุกคน ก็มาอยู่ในเซิร์ฟ ไอ ไอ นะครับทุกคน เซิร์ฟนี้เนี่ยก็เป็นเซิร์ฟเก่านะ แต่ว่า เฮ้ย เฮ้ย ห้อยพระอะไรวะ เฮ้ย ยังไม่โดนเลย คืออะไรครับเนี่ย เออ โอเค <coughs> คือยศผมในทีมงานขึ้นเลยนะ <laughs> แต่ว่าเหมือนเปิดไมค์ไม่ได้ไหม คือไม่ขึ้น ตอนนี้เป็นอยู่ในไอชิงธงนะครับทุกคน ตายครับ สไนนี้เป็นสไนโคโลนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรม เขาให้เล่นแค่โคโลนะครับ เซตโคโลนี่ก็ไม่ค่อยถึกนะ ผมบอกเลย เหมือนมีคนขึ้นนะ เฮ้ย นี่ไง เล่นเป็นโคโลเนี่ยก็ เซตพวกนี้เป็นเซตฟาร์มนะครับ หาได้จากการฟาร์มเนาะสำหรับโคโล แต่โคโลเนี่ยผมดูแหละ คือน่าจะแรงสุดแล้วนะครับ damage อยู่สามร้อยยี่สิบ ไม่ต้องถามนะทำไมผมยิงง่าย ผมเปิดปืนตรงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปมั่วทรงนะ แต่ว่า แต่ว่าเขาเรียกอะไรอะคลิปนี้มีไอ้จกมาด้วยนะ แต่ว่ารอมันอยู่ครับ มันแตกไฟผมก็เลยมาอัดก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันเวลานะ เพราะว่าผมบิดแอดมินมาหลายวันละ เพราะที่ไม่ได้อัดคลิปเด็กเพราะว่าไมค์มีปัญหานะครับทุกคน ไมค์ผมมันมีปัญหา คือแบบร้อยหนึ่งตายไหมน่ะ โอเคหลับเลย ไอ้เหี้ยโหดว่ะ ตอนนี้ผมโหดจัดเลยทุกคน ตอนใน เอ อาร์ เนี่ย โคโลแปดนะครับทุกคน แต่เซตเซตไม่ถึกนะครับ เซตไม่ถึก เซตผมใส่เป็นโคโลเจ็ด เพราะว่าเซตโคโลแปดเนี่ยผมไม่มีนะ แอดมินน่าจะไม่ได้ add มาให้ ขอลงมาบลูก่อนแล้วกันครับ <coughs> เหมือนเซิร์ฟเปิดไมค์ไม่ได้นะครับ เก้าเจ็ด อุ้ย มึงใครเนี่ย อุ้ยไม่ได้ไปเร็วไปเร็ว ถ้าโดนยิงหัวเนี่ยก็คือน่าจะหลับนะผมว่า โอ้ย เมื่อกี้มันเห็นแบบๆอยู่ตรงนู้น ยิงไม่โดนเลยเฮีย นี่ไง มีดแรงนะผมบอกเลย มีด damage เป็นร้อยเลยนะครับ แบบนี้ โอเคเพิ่งเกิด เดี๋ยวเราต้องแทรกซึมไปเอาธงนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับมีดร้อยยี่สิบนะครับ มีดก็ฟันก็ประมาณนี้นะครับ ไม่อาจจะไม่ปกตินะเพิ่งซื้อขาไม้มาใหม่มันไม่ค่อยเข้าแก๊ปสักเท่าไหร่วะทุกคน ขาไม้ใหม่ผมอะ เอาดีจะวัดเหรอ ออกทางนี้ไม่ได้แล้วครับ ออกไม่ได้แล้ววะ ตรงนี้มีครับข้างหน้า ฮะ ตายครับ อัดตัวเม็ดเดียวปืนผมอะแรงจัดอะ damage สามร้อยยี่เลยนะ แต่ว่าปืนโปรโมชั่นเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่าเลยนะครับ มาดิ โป มาดิโปดิ หักนะบอกก่อนนะหักนะ หักงอนะบอกก่อนนะ เข้าฝั่งนี้ดีกว่าครับ น้ำวิ่งกว่าจะหมดนะไม่หมดนะน้ำวิ่งในบ้านมีครับ เมื่อกี้เห็นม่วงๆ ตั้งไว้ก่อน ผมไม่เอากู ในโพสต์เหรอไม่ในโพสต์มีกี่คนขอสแกนได้ไหม มีคนเดียวนะ โอ้ยอีไม่โดน ตายครับ เอาโพสต์กันนี้ก่อน ไปครับโอ้โหโพสต์ เจ็ดแปด ตายครับกูได้ธง กูได้ธงกูได้ธงกูได้ธง กูได้ธง กูได้ธงครับ อะไรผมโกงอ่ะโคโลแปดอ่ะบอกเลย อย่างนี้เดี๋ยวเรียกน้องชายผมก่อนเดี๋ยวผมปิดโพสเรียกน้องชายผมก่อนนะให้มันลงมาเลย เพราะว่าจะได้นัวเลยครับ ไอ้โจมาดิพี่อยู่ในโพสเนี่ยพี่ยึดธงได้น้อง
เวอร์บาย
รออะไรอ่ะเนี่ยชื่อพี่เนี่ยขึ้นทีมงานเนี่ยมึงเห็นไหมนะ
เออดี
<laughs> มึงเข้ามาดิมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร เร็วมันจะตีโพสกูแล้ว
เออเลขสิบเก้าเอสยาวๆเลย
เลขสิบแปดนี่ว่ะ
สิบ
อ่ะตีแล้วตีแล้วเอ้ยไม่ใช่อันนี้ดึงนี่ว่ะมันตีไม่ได้จก
ยี่สิบอะนะเลขยี่สิบอะ อ๋อทีมงานนี่คนนี้เหรอเจอละ
มิว เออมันตีไม่ได้เลยมันตีไม่ได้เลยมึงตีคนอื่นได้ไหมล่ะ
ไม่ได้แบบนี้ก็เลยไม่ได้
เออน่าจะตีไม่ได้เอ้ยเฟี้ยวว่ะเขาทำมาแบบห้ามกดตีกันเลยอ่ะนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวจริงเดี๋ยวจริง
เข้ามาในโพสต์มึงสู้ๆแล้วกัน
ครับเล่นเซตอะไรครับ
มึงวิ่งมาโพสต์พี่มีพี่มีเซตให้พี่มีเซตให้มีหมดอ่ะ มีตั้งแต่สากกับเบือยันเรือรบอ่ะแถวเนี้ยมาเลยรีบมาเลย
ขออนุญาต ขออนุญาตเล่นมั่วแล้วกันขออนุญาตใส่มั่ว
เดี๋ยวพี่มีเซตให้เองรีบกลับมาใส่เป็นโคโลอ่ะเซตโคโลอ่ะเห็นไหม
เอ้า ผมตาย
เอา ตายไวแท้
ตายไม่แบบเอาของอยู่แล้วแม่ง
มันจะมาไหมเนะ
แล้วแม่งบั๊กเลย
พี่มาโคตรบัวมาคนเดียวน้องเองไม่มาช่วยพี่เลย
แล้วมันบั๊กเลยทีนี้ ผมตายคาเอาของ
ไอ้เหี้ยมันจะตีกูอ่ะในเนี่ยมาช่วยกูดิ
เข้าใหม่เลยเวรกรรม
ให้ไว เฮ้ย
ไหว
ตาย เฮ้ยจะตาย
ผมก็ไว้ให้อยู่พี่
ตายตายหมดโอ้โหโคตรครบ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ล็อกหัวปะเนี่ย
ไม่มีฮะไม่มีล็อกหัวนะแค่ปืนตรงเฉย
What the fuck ทำได้ไง
แค่ปืนตรงเฉยเอาจริงๆถ้าไม่ปืนตรงก็โดนนะเมื่อกี้นี้ระยะจูบ
ละเอียดจื้อ
รออะไรอะน้อง ระยะจูบอันนี้เล่นเป็นเซตฟาร์มกันนะนี่โคโลเนี่ย ไปฟาร์มหากันได้
ตัวละคร ตัวสีฟ้า
แต่เซตมันไม่ถึกกันแนวเนี้ย
ตัวสีฟ้าตัวนี้
อุ้ยมาทีแม่งได้มานัวโปรโมชั่นเลยแล้วกูได้ธงเลยไงประเด็นอะมีใครจะเอากูลงปะวะมีแต่ลิฟต์เท่านั้นหรอมั้งที่เอากูลงงานเนี้ย
เวอร์ไป
มันไม่มีใครยิงโดนหัวเลยเว้ย พี่วิ่งมา
ลิฟก็มีไม่ลิฟก็ไม่เอาลงพี่ไม่ได้
เอาดีเนาะ เฮ้ย ตายหนึ่ง อุ้ยกูจะตายนี่ว่ากูโดนเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันซิกแซก ไอ้เหี้ยแม่งเขาเล่นถือมีดบอสจะแทงตูดกันอะไอ้ชิบหายเมื่อกี้นะ
ไอ้เหี้ยของยากจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยหน้าโพสอันตราย <coughs> งานเนี่ยมาลุยกิจกรรมอ่ะ จกให้ไวเลยอุ้ยจก
ลงไม่ไหววะลงละ
พี่โดนชาร์จหน่อยน้อง
อันนี้พี่ใช้วิชาช่วยผมได้ปะของไม่ได้ดีกว่า
วิชาเหรอ ใช้ได้แล้ว
ได้เหรอ
แต่เองมาก่อนเองลองมาก่อนพี่รออยู่
เอาการเอาโล่ออกมันยากจังเลย
โอ้ยยิงคนได้ดอลลาร์ด้วยเหรอเหมือนเห็นดอลลาร์ขึ้นด้วย
เลือดเลย มาแล้วตีหน่อย เอ้ยตีไม่ได้ลืมไป
มันตีไม่ได้
เลขสิบสาม เอ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยววิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
กระสุนผมไม่มีอะดิ
เอฟ สิบดิเนาะ
เอากระสุนได้ หัวเม็ดเดียว
อะไรพี่ยิงแต่ตัวเขาไม่ใส่เขาไม่ใส่โคโลกันมาเนี่ย
เฮ้ย
เหมือนพี่ไม่เจอตัวคมเลยงานเนี้ย ชิวๆเว้ย ถึงรีบมาเลยโหยี่สิบห้าคนแล้วพี่หมายละ แบบชิงธงไม่รู้ของรางวัลได้อะไรนะแต่เรามารอบแรกแล้วได้ธงเลยอุ้ยจก
ลื่น ลื่นจัดเลย
จกช่วยพี่ด้วย
วิ่งอยู่พี่วิ่งไปหาอยู่
ตาย โอ้ยปืนแม่งโค้งจัดอ่ะ ปืนพี่มันเป็นโคโลแปดอ่ะแม่งแรงกว่าแรงกว่าทุกปืนอ่ะ ของเนี่ยเขาหากันให้ควักกระจกเอ้ย
ผมเข้าข้างในนะผมเข้าอันนี้ผมเข้านะอันนี้ผมอันนี้ผม
เอาดีน้อง
เอออันนี้ผมสีม่วง
โอ้ฟันดอกสี่สองเลยเหรอ
โอ้ แรงจังอ่ะ
ยังฟันแรงจัดอ่ะ
ถูกป่ะผมใส่เซ็ตผมใส่เซ็ตถูกป่ะเนี่ย
นั่นแหละ
เนี่ยเซ็ตที่ผมใส่
เนี่ยนะ
ถูกป่ะเนี่ย โคโลอะไรเซ็ตอะไรเป็นอะไรกัน
ไม่รู้อ่ะเองเก็บไปดิ เต็มไปหมดเลยน่ะ
โคโลแปดโลห้า ห้าห้า
โอ้ยพี่ใส่โคโลสิบดีกว่าโคโลสิบเท่กว่าว่ะ โลแปดห้าแปดเอาไป นี่อันนี้พี่ใส่ เฮ้ยมึงอย่าเรียบยิงกูในสัตว์
ถึงจะเหลี่ยมเพื่อ
นี่นี่นี่ปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้ของดีปืนนี้ของดี นี่ปืน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยของดี damage สามร้อย เฮ้ยจกมีคนเข้ามา ไปเร็วเข้าเร็วเข้าไปในโพสต์แล้วมึงอยู่ข้างนอกนะ
เข้าก่อนได้ปะ
ไม่ได้มึงอยู่ข้างนอกตรงนั้นแหละ
ไม่ไม่เข้าก่อนดูแล้วจะกดซื้อแม็ก ไม่เดียวตายปะเนี่ย
หลับ
โอเค เป็นกรรม
ไม่หลับหรอก เฮ้ยมันชาร์จมึงปะเนี่ยมันชาร์จมึงปะเนี่ย
รออะไรอ่ะ ซวยหมา ซวยละ
เฮ้ยมาสองเอามาสามไอ้ช็อก
เฮ้ยไม่ตายได้ไงหัวหัวเม็ดนึงไม่ตาย
ช่วยอยู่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  ยิงช่วยอยู่ ยิงช่วยอยู่ เอ้ยสวย
ตายโอ้โหตายแล้วกูตายตามโอ้
โอ้โหอะไรวะ ไอ้โจกมันจะเอากูแล้วไอ้โจก
โอ้ผมยิงเข้าหัวแล้วผมตายเลยพี่
โอ้ มันชาร์จกู เฮ้ย ตายหนึ่ง
สวย
ตายสอง
สวยจัด
เฮ้ยไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไอ้โจกมันจะเข้ามา รีบมาน้อง มาช่วยพี่ให้ไว อย่าให้ต้องดึง ตอนนี้พี่คุมธงมาประมาณสิบกว่านาทีแล้ว งานเนี่ยกูเอาแน่ไม่รู้แอดมินแจกตังค์หรือเปล่าแจกตังค์แอดมินโอนด้วยนะ ไม่ค่อยหิว <laughs> อยากอยาก ติดกระเป๋าได้ไหมวะ backpack ติดกระเป๋าไม่ได้ด้วยนะ ไอ้จงในโพสโคตรเหงาอะน้อง
เหงาดิ
เอ็งมาช่วยพี่ให้ไวเลย โอ้ยไอ้จง ตาย
ยาหมดแล้วเนี่ย เล่นยังไงยาหมด อ้าวผมเอาพวก
โอ้ยจกจก
โอ้ผม
จก
ตาย น่าเบื่อ
จกกูจะตายไอ้จก ไอ้จกเออ ไอ้เย้ย คุย
เราทีมงานกันไม่ใช่เหรอ
ทีมงานแม่มึงอะไอ้เหี้ยแม่งยิงกู
โอ้
เกิดในตำรวจนะไม่รู้ละ
กูเจอแล้วซาบอท
ดึงให้ละ มึงเร็วๆดิมึงจัดของเร็วๆดิเฮ้ย ดึงมาเนี่ย เร็วๆมาตามมา
ใจเย็นใจเย็น ไม่ไม่มีแป๊บนึง กระเป๋าไม่มีขอกระเป๋าหน่อยดิ
กระเป๋าอะไร เอฟ สิบ สิน้อง
แม็กไม่มีกระเป๋าไม่มี
ซื้อดิ เอฟ สิบ ดิ
พี ซี หมด
มึงจะเอาแม่งทุกอย่างเลยมั้ง อะไรมึงไม่มี จี ซี ก่อ
ไม่มี
โอ้ยโง่เอ้ยเอาไป เก็บเอา ห้าแม็กก็พอแล้วมึงอะ ตามกูมา
เอามาใช้แม็กนี่เหรอซื้อแม็กผิดดิซื้อห้าศูนย์
เออ ตายหนึ่ง
แล้วยา
เออยาก็ซื้อดิเม็ดคิดอะ
เรียกได้ไหม
เดี๋ยวก็ซื้อ ตายสอง
มีเสียงอยู่ข้างนอก ไม่มีมีดว่ะ
โอ้ขวยยิงไม่โดน
ตายเหรอ
ตายดิเฮีย แม่งเกมกาก
มาหาต่อแล้วได้ทั้งมีดได้ทั้งแม็ก
โอ้โหไอ้เฮียนี่แบบรอแบบไม่ไม่ไม่ออกมาช่วยกูเพราะว่าจะรอเก็บ ไอ้เย็ดเป็ดเด็กเฮีย
ยึดธงนะผมยึดธงแล้วผมยึดธง
ผมไม่รู้แล้วเดินแบบธรรมดาดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ากูยิงไม่โดน
ยิงทำไม
ตาย เหี้ยกะโหลก ไม่ได้ด่านะตัวมันกะโหลก
แรงไปป่ะ แรง
ไม่ไม่ใช่ตัวมันตัวมันเป็นตัวกระดูก
ชัดชัดแจ๋วแล้วคือด่าเลยชัดแจ๋วแล้วเนี่ย
ไม่เหี้ยไม่ได้ด่า น้องชายพี่
ชัดแจ๋วแล้ว
ไปเลี้ยวกูไปเลี้ยว ไก่ไม่สู้ไก่ไม่สู้กูไปเลี้ยว <coughs> อย่าให้กูเจอมึงนายโจ้กูยิงแน่
อุ้ย
ไม่ต้องแทงไม่ต้องแท็กกันแล้วเมี่ยงรอเก็บของกู
นี่ไง เอาจริงไม่ต้องมีสไนก็ได้เอามีดฟันกันเลยเนี่ย
มาเดมาเด
ชิลเลยนะ
ตายหนึ่ง โอ้ยิงไม่โดน <coughs> ไอ้เย็ดเป็ดธงอยู่ไหนเนี่ย
โดนขโมยไปแล้ว
เฮ้ยยังยังยังมันน่าจะอยู่ในโพสแต่ไม่มีคนเก็บเดี๋ยวพี่เองจังหวะเนี้ย จังหวะจังหวะเนี้ยมันได้เวลาฮีโร่เว้ย
ตายดิ วิ่งมาดุ่มๆเนี่ยน้องชาย
อ๋อ อ๋ออ๋อ ตาย เฮ้ยใครเก็บธงอ่ะ ไปจกไปเก็บธงนี่น้อง โชว์ดิ แบบชื่อมึงขึ้นอ่ะทำได้ไหม โชว์ความเก่งกาจของเองให้พี่เห็นทีวะน้อง
เอาดีๆ เขาจะกลัวกันนะเอาจริงๆอ่ะ
อะไรนะ
เขาจะกลัวกันนะ
กลัวมึงเนี่ยนะ
เออ นี่ไงกระดูกตายดิเนี่ยหมดตัวละเม็ดเลยเนี่ยเอาไงอ่ะ
โม้ป่ะ
ไม่รู้
โอ้แต่โคโลโคโลแปดแม่งโกงจริงไอ้เหี้ยยิงตัวแบบยิงตัวก็ตายอ่ะ
ไข่ไม่ยิงหลัง
ตาย ตาย ต้องเข้าอ่ะ งานเนี้ย ต้องเข้าไปแล้วในพงในโพสต์อ่ะ
โอ้โหมันเล่นแต่มีด
ของเนี้ย
กันโหลก
อะไรมึงเข้าไปข้างในเหรอ
เออเข้าไปเร็ว มันเล่นแต่มีด
เองจะบอกว่าเองไปโชว์เฟี้ยวข้างในว่างั้น
แม่ง ยิงไม่โดนแล้วแม่งเอามีดฟันผมเลยพี่
รออะไรอ่ะ
What the fuck bro
เขามีแต่พวกซามูไรกันแถวเนี้ย
โอเคนะกูจะเอาแต่มีดไปอย่างเดียว
กูเอง ไปหนึ่ง กูเข้ามาในโพสต์ละ
เดี๋ยว
หลังเข้าปะวะ ตั้งโลกก่อนแล้วกันเฮีย เฮ้ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนแม็กตาย ไอ้สัตว์กะจังหวะกูเปลี่ยนแม็กแล้วมึงวิ่งมาฟันแน่ กูเองในโพสต์อ่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่โหดไอ้เหี้ยเป็นเส้นโคโลเหมือนกูไอ้เหี้ย <coughs> ป่วยน่าจะเอาคืนไม่ได้แล้วอ่ะ ดูทรงแล้ว ไอ้เหี้ย
ตายไปดิ เจ้ารู้เปล่าสเต็ปนิวซีนิวซีเก่ารู้จักปะ
หมูป่ะ
หลับแล้วนิวซีเก่า
มาละ
คนเล่นเยอะ
กูมาละ
คนเล่นเยอะ
กูมาละที่เดิม กูมาที่เดิม โอ๊ย
คนเล่นเยอะไม่แปลกใจ แม่งฟิแม่งมันมันเหมือนแนวสะบัดออกมา ต้องโดน damage นั่นเลย
ไอ้เหี้ยมีดแม่งแรงชี้พ่าย ฟันทีแม่งหายเป็นข้อไอ้จก
กูลืมแล้วมีดว่ามีด
เดี๋ยวกูจะเข้าไปเอาข้างในกูจะไปเอาธงอีกหกนาทีนี่ต้องเป็นของกู
แล้วถ้าพี่เอาไปแล้วอะไร
อะไรนะ
ถ้าพี่เอาไปแล้วเอาไงต่อ
เอาไงแล้วไงต่อกูก็รับตังค์ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่รู้อ่ะ เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จดีเรายังไม่ได้เปิดโกงอะไรเลยนะเนี่ยอุ้ย เกือบหลับไอ้สัตว์
เฮ้ยใครมีฟันกูวะ ฮะ เฮ้ย เอ้าใครยังมีฟันกู
<laughs> อะไรจก
ไอ้เหี้ยก็ยิงกูไม่หยุดเลยเนี่ยกูจะตายอยู่เนี่ยอ๋อ อ๋อยิงกูไหมอ่ะอ๋อ หาเรื่องเหรอ
ไอ้เหี้ยเข้ายากว่ะ
ตายดิ ตายดิ
เอาดีมึงโหดขนาดนั้นเลย โอ้ยเก็บสองเลยเหรอน้องเกินไปว่า
เออ ไอ้ที่แม่งอยู่ดีมีคนเอามีดมามาแทงผมเฉยเลย
โอ้ยเหี้ยให้โดดไม่ติดกูไปขึ้นละ อยู่สูงไม่ยิ่งจะล่วง
ไอ้มินแกล้ง
<coughs> ตั้งโล่ยิงมันได้ปะวะ
ไอ้มินแกล้งกูไปไหนเนี่ย นี่ตัวโซโล่ที่
ตายเรียบร้อยธงแตก <laughs> ไอ้เหี้ยโดนกูโดนกูโดดโพสยิงเอ้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย โดนดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูสายยิงคนในโพสแตกไอ้เหี้ยปืนกู โอ้ยแม่งโดนเกลียน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูโดนไอ้กูโดนฟัน เฮ้ย เอ้าพี่เกอร์บัก
บักอะไร
โอ้โหโดนฟัน ดิฉันมีโปไอ้โป
แอดมินมันเล่นมึงเปล่า
ตายดิโดนกูดิเหี้ยกะโหลก
แอดมินมันเล่นมึงเปล่า
เอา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  ไอ้เหี้ยเปิดใหม่ไม่ได้ด้วยเปิดใหม่ได้ <laughs> What the fuck bro bro admin bro
มาละ โอ้อีกสี่นาทีทันไหมเนี่ยเฮ้ย
ใครมันยิง ใครมันยิงวะอ๋อคืออะไรแม่ง เนี่ยยิงเหรอตายไปดิ
อ้าวไอ้เหี้ยจกนี่ว่ะ เอาจะเอาเหรอจก
ขอโทษขอโทษเอาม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 า
อะ
มามา ยิงทำไมแค่โดนแอดมินฟันก็เหลือแล้วเนี่ย ยาหมดแล้วพี่พึ่ง ใจเย็นรอก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยาหมดยาหมดพี่ก็ยาหมดพี่
ตาย
น่าเบื่อว่ะ แอดมินก็ฟันกู
เอ้ยรีบรีบดันไปโพสต์จกรีบดันไปโพสต์
ตัวก็ไม่เข้าข้างกูอ่ะท้อชิบหาย
อะไรพี่ก็ช่วยเองอยู่
นี่ไง จบ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ผมอยู่บนตึกใหม่กำลังวิ่งไปโพส
พวกกูโดนยิงหลังไอ้เหี้ย ใครเขายิงกูวะ
นั่นดิ อย่าช่วยปะ
ยึดกำแพงละฝั่งนี้นะพี่นะพี่ตรงขวาขวากำแพงขวาเนี่ย
ข้างหลังพี่นี่มันอยู่ข้างหลังพี่
เออก็ใช่ยิงสิ
มันไม่เห็นหัวไม่เห็นหัว
เราต้องรีบเข้าไปโพสแล้วเราจะไปยึดธง เม็ดหนึ่งตายยัง
ตายตายแล้วตายแล้ว
โอเคสวยไป
ตัวเก้าสิบแปดเลยอ่ะ
ไปเว้ย เราเล่นแบบทีมงานอ่ะอาจจะโกงนิดนึงนะขออภัยเพราะมาคนเดียวไม่น่าจะ แต่ว่าก็ทำได้แหละไปคนเดียว แต่ไหนๆก็จกมาแล้วก็ให้ช่วยกันหน่อยละกันนะ
จริง
<coughs> ไอ้จกพี่ว่าวิ่งหลังโพสดีกว่าไหมวิ่งตรงนี้มุมเปิดว่ะ นั่นๆเห็นบ้านนั้นไหม
บ้านอะไรวะ บ้านหน้าเหรอขวามือบ้านตู้เย็นเหรอ เฮ้ยตอนนี้ผมว่าโล่งค่ะเรื่องโล่งเลยผมว่าเข้าได้
รีบเข้าไปเลยรีบเข้าไปเลย มันต้องโดดยิงอ่ะ
เฮ้ย บ้านหน้าพี่มีอ่ะ
พี่อยู่หลังเลส
บ้านตู้เย็นมี
พี่จะเข้าข้างหลัง
บ้านปิงมี ยิง ไม่เข้าใจเลย แม่งยิงทำไมวะกูไม่เข้าใจในหลัก
มองเห็นเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
เขาให้จับมือซ้ายแต่มือซ้ายไปล้างตูดแล้วซ้ายแล้วซ้ายมือกูมาแม่งถือมีดซามูไรมาแม่งเอาจะเอาซามูไรแทงกู
ล่วงหนึ่ง เฮ้ยจก ตายหนึ่ง
ไม่เจอไม่เจอแต่พวกซามูไรวะ ไม่ไหววะ เข้าหมดแล้วนะ
เออ ไปไปไปรีบเข้าไปรีบเข้าไปจก
โอ้ตายว่ะโอ้ในโพสต์มีสองตัวเอาไงอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
อีกหนึ่งนาที
ไปด้วย อุ้ยเอ้ยสองตัวมันมันเข้ามันเข้าชาร์จกันแล้วโอ้ซามูไรเต็มเลย โอ้โห
เปลี่ยนแม็กไว้รอเลยกู
โอ้มัน มันสองตัวดิ ใครไหวอะ
กูเอง
ซามูไรอะวิถีซามูไร ใช้วิถีซามูไรดีกว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนหน้าหลังเลย ไอ้เหี้ยมันสองตัว
กูไม่ work กูไม่ work ใครมันตี
โอ้ยเหี้ยเปลี่ยนแม็กไอ้เหี้ย
จัดของมาแล้วว้าไปเดี๋ยวอยู่ตัว
ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วเหลือสามสิบคน
ก็ว้ามา
ไอ้สามสิบวิ ต้องเอาแล้ววะ
ว้ามา ตอนนี้ผมตอนนี้ผมยังมีชีวิตนะว้ามา
เอาดิ
เยอะ
เอาดิเอาดิ โอ้ยเหี้ยโดนวิถีซามูไร สัสเอ้ย คุยไม่ไหวว่ะ ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้นะสามารถจอยกันมาได้นะครับคลิปนี้อาจจะบอกว่านัวชิงธงอย่างเดียวนะครับอ่าโปรโมชั่นสามร้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นนะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วครับก็จบไปแล้วนะไอ้เหี้ยเป้งไอ้เหี้ยไข่เจียวแม่งได้ไอ้เหี้ยเอ้ยพลาดว่ะนะก็
ไอพี่
ไว้รอบหน้านะครับถ้าได้มาอีกก็เดี๋ยวมาจัดให้ดูอีกนะครับทุกคนก็อย่าลืมตามมาเล่นกันด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ก็ลิงก์กลุ่มด้านล่างครับผม ไว้เจอกัน
Forget what they doing, keep on.